สวัสดีครับ มาพบกับช่อง TK Meng นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อ นะครับ ซื้อแอปพลิเคชัน kinemaster นะครับ เป็นแบบพรีเมียมนะครับ เพื่อใช้ในการตัดต่อแล้วก็ ทำสำหรับคลิปวิดีโอสอนการตัดต่อนะครับ แล้วก็เข้าแอปพลิเคชันไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าที่สมัครสมาชิกนะครับ เนื่องจากที่ได้พูดไปคลิปที่แล้วนะครับ เราซื้อนะครับ ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้จริงๆครับ ผมก็แนะนำให้เราซื้อเป็น 699 บาทนะครับ ลดได้ 51% เลยนะครับเดี๋ยวเรา จิ้มเข้าไปเลยครับ นะครับ เห็นไหมครับ ราคา 699 บาทต่อปีนะครับ นี่นะครับ เราก็สมัครไปเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะครับ ไปตรวจสอบนะครับ เราจะเข้าสู่หน้าจอยินดีต้อนรับสู่ kinemaster Premium นะครับ ตอนนี้ก็จะไม่เป็น ไม่มีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น Premium แล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถ ใช้ asset ต่างๆ ที่อยู่ในร้านค้าได้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงเพลงต่างๆ ด้วยที่เราจะนำมาใช้ในการตัดต่อวิดีโอของเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ